นะคะไม่ทราบว่าสะดวกหรือยังคะสะดวกหรือยังนะคะท่านนี้นะคะน่าจะเป็นคนใหม่นะคะหนูก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะไม่เคยเห็นเลยนะคะต้องขอประทานโทษด้วยนะศิวนันท์ค่ะคุณศิวนันท์นะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะรับไมค์ทองคำจากหนูเลย
ฮัลโหลค่ะ
คุณศิวนันท์มา
เสียงชัดไหมคะ
จ้าเชิญค่ะ
ใช่ค่ะอ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดีโทรศัพท์ไม่ค่อยดีนะ อ่าสวัสดีค่ะทุกท่าน เศรษฐีทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ค่ะ รวมถึงตัวข้าพเจ้าด้วยค่ะ ค่ะศิวนันท์ฉัตรวุฒินันท์ค่ะ ผู้แนะนำธีรวัฒน์ ฉัตรวุฒินันท์และโค้ชวิเชียรสุวรรณประทีปอยู่ใต้สายงานโค้ชกรค่ะ ตอนนี้อยู่จังหวัดชัยนาทค่ะ มาเปิดใจวันนี้นะคะ เพราะว่า พี่วิเชียรค่ะ ได้จับรางวัลเบอร์หนึ่งมาหนึ่งเบอร์นะคะว่า วันเนี้ยจะชวน น้องชาย และน้องสะใภ้ไปคฤหาสน์ เราก็ ไม่รู้เลยว่าคฤหาสน์นี่แปลว่าอะไร ธุรกิจเนี้ยที่เขาได้ยินมานี่ไม่รู้เลยว่าแปลว่าอะไรนะคะ ก็ตั้งใจไปเลยค่ะ ไปแบบหลับตาไป เหมือนคนเป็นใบ้ไปเลยค่ะ ไม่รู้อะไรเลย รากหญ้าอย่างเราเนี่ยไม่รู้อะไรเลย พอไปถึงนะ ไปถึงท่านประธาน ก็ไปเห็นคฤหาสน์แต่ไม่ได้เข้าค่ะ ตอนนั้นโควิดครั้งแรกไม่ได้เข้าไป ก็ไปเข้าห้องประชุมชั้นล่าง ไปเจอท่านประธาน ท่านประธานพูดแผนบรรยาย แผนการตลาด แผนการทำงาน และมีรายได้ พอฟังไปเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งแต่ก็จับใจความว่า มีธุรกิจเนี้ยที่ทำแล้วมีรายได้ แล้วก็ มีมรดกตกถึงลูกถึงหลาน แบ่งปัน บอกบุญ มันเป็นตอบโจทย์ของชีวิตครอบครัวของพวกเราเลย แล้วเราก็ค้นหาคำตอบนี้มาตั้งนานแล้วว่าจะทำงานอะไร ที่มันเป็นถ่ายทอดมรดกให้ลูกได้โดยเมื่อ เราไม่อยู่แล้ว เราไม่ได้อยู่กับลูกกับครอบครัวแล้วเนี่ย เราจะสบายใจ ก็เลยสนใจธุรกิจนี้ ใช้ดีบอกต่อมันก็เป็นงานบอกบุญทุกวันนี้ก็ทำงานเหมือนงานบอกบุญเลยไม่ได้คิดอะไรเลยว่าจะได้หรือไม่ได้ ไม่ได้คิดเลยว่าที่เรารับรู้มาว่าเป็นการบอกบุญ บอกต่อ ก็ได้เข้ามาเรียนรู้ เรียนรู้อันหนึ่งเลยเรียนเรียนรู้ เรียนรู้กับตัวเองเลยว่า ธุรกิจนี้ดีมากๆเราจะทำยังไงเราเรียนทุกวันฟังคนโค้ชทุกโค้ชที่อยู่ในห้องนี้ เราก็ถามตัวเองเลยอันดับหนึ่งถามตัวเองให้มากๆเลยว่า เราทำได้ไหมเราเป็นผู้กล้าไหม ทำแล้วได้อะไรเราถามตัวเราก่อนเลยเราไม่ต้องไปพูดกับใครเลยพูดกันทุกวันตัวเองสามเวลาเลย เราต้องทำให้ได้ งานนี้เราต้องสำเร็จ เพราะไม่มีงานไหนสำเร็จเท่ากับงานนี้แล้ว มันตอบโจทย์ มันตอบโจทย์กับครอบครัวเราดีที่สุดเลย พอเราเรียนรู้ทุกวันทุกวันเราตอบโจทย์ตัวเองทุกวันว่าเชื่อ และปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแน่นอนในอนาคตข้างหน้า เป็นเศรษฐีแน่นอนวันข้างหน้า แค่โบนัสข้อที่สามก็เป็นมหาเศรษฐีแล้วมิฉะนั้นเราตั้งใจเรียนตั้งใจรับฟัง ที่เขามาบรรยาย ฟังทุก ทุกวันเนี่ยเราบอกคนรากหญ้า เขาไม่เชื่อเลย กลายเป็นตัวเราเป็นตัวเราสิบแปดมงกุฎเลยทุกวันเนี่ยเราอยู่ที่เนี่ยเหมือนสิบแปดมงกุฎเลย เพราะเขาบาดเจ็บมันเยอะคนรากหญ้าบ้านเราเนี่ยเขาบาดเจ็บมันเยอะมากธุรกิจโน้นธุรกิจนี้ เราเนี่ยคือธุรกิจสุดท้าย มันมาอีกแล้วสิบแปดมงกุฎมาอีกแล้ว เขาว่าเราเสียเสียหายหายเขาว่าบริษัทเราเสียเสียหายหายหลอกลวงเดี๋ยวค่อยดูฮะ เดี๋ยวก็มาเก็บรายเดือนทุกสิ้นเดือนเดี๋ยวก็มาเก็บ มิฉะนั้น เราต้องอยู่กู้คืนบริษัทเราให้ได้ ในเมื่อเรามาเปิดตัว เราก็ต้องอยู่ให้ได้ ในเมื่อชาวบ้าน เขาความรู้น้อยเขากลัวหลอกลวง เราก็ขยับขึ้นเลย ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านไม่รับเราก็ไปรอผู้ใหญ่บ้าน รองผู้ใหญ่บ้านรับ เราก็ขยับไป ปรึกษากันดีกว่าเราครอบครัว เอาเลยเรา ไปหาครูบาอาจารย์เราก็ได้ ครูบาอาจารย์เรามีหน้าถือตาเราไปหาอาจารย์เราดีกว่าเราไปบอกบุญกับพระอาจารย์ดีกว่า เพราะอาจารย์เรายังไงเขาก็เชื่อลูกศิษย์ เขาหาอาจารย์ได้ประสบความสำเร็จ เราก็บอกเลยลูกบ้านอย่างเราเราหายาก ไปนี่เลย อนามัยหมอแพทย์พยาบาลตำรวจ นี่แหละถ้าผู้ใดผู้หนึ่ง เมื่อเขาทำขึ้นมาปุ๊บ คนรากหญ้าเขาจะมองเลยว่า คนที่เนี่ยเขาบอกว่า ไม่ดีหรอกงานเนี่ย เดี๋ยวก็ล้มเลิก ทำไปหนึ่งปี เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเดี๋ยวก็ล้มเลิก บอกว่าเอางี้ เราจับผู้ใดผู้หนึ่งเลยเป็นตัวแกนนำที่อยู่ในหมู่บ้านเราเนี่ย จับเชิดให้สูงเลย ถ้าเขาทำได้ลูกบ้านก็เดินตามได้ คนที่ว่าเราไม่เป็นไร สักวันหนึ่งเขาก็ต้องเดินตามอาจจะเดินตามเป็นคนสุดท้ายที่เขาว่า เขาไปกันหมดแล้วอะ เหลืออยู่คนเดียวยังไม่ไปมันจะเป็นไปได้หรือ มิฉะนั้น เราอยู่หมู่บ้านเนี้ยเราต้องเปิดตัวให้ได้ เราต้องนำพาให้เขาหลุดพ้นวิกฤตนี้ให้ได้ เพราะงานนี้เป็นงานช่วยเหลือบอกบุญ เราก็ตั้งใจมาบอกบุญให้เต็มที่ระหว่างทางเสียงนกเสียงกาเสียงอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ แต่เราไม่ยอมเราไม่ยอมท้อเราไม่ยอมถอย เพราะเราฟังมาสิ่งที่ดีๆมันตอบโจทย์เราเป็นมหาเศรษฐี มิฉะนั้นเราก็ต้องดึงเขาไปให้เป็นมหาเศรษฐีได้เหมือนกัน ท้อแต่ก็ไม่ถอยเลย คือวันนี้เราไปเจอลบๆมา เราก็กลับมาบวก กับครอบครัวเราใหม่ มาประชุมในครอบครัวเราเลยว่าเราจะ ทำยังไงดี เราจะออกรบแบบไหนเราปรึกษากันหมด พี่น้องเรารวมตัวปรึกษากันเลย มิฉะนั้นงานนี้ไม่ยาก เรียนตอบตัวเองให้ได้เท่านั้นเองว่าเราจะไปต่อหรือเราจะถอยหลัง ไม่มี เราไม่ยอม ยิ่งต่อต้านเรายิ่งชอบ มิฉะนั้นคนที่ต่อต้านมาน่ะ ส่วนมากเป็นเศรษฐีกันหมดแล้ว มิฉะนั้นเราก็ไม่ไม่ท้อไม่ถอยไม่ฟังเสียงนกเสียงการะหว่างทางเราไม่เคยฟัง เรานำพาเข้าไปอย่างเดียวไปให้ถึงจุดมุ่งหมายให้ได้ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่านประธานสรวัตรไพศาลสรวัตรที่เปิดโอกาสให้คนรากหญ้าขอขอบคุณอัพไลน์สูงโค้ชเจอโค้ชตา โค้ชกร และ อาจารย์ทุกท่านที่อยู่ในห้อง นี้นะคะขอขอบคุณโค้ชวิเชียรที่เปิดโอกาสได้หยิบเพชรเม็ดงามของตระกูลครอบครัวนี้ขึ้นมา ขอบคุณมากและพบกันที่ความสำเร็จข่าวไดมอนด์ขอขอบคุณมากค่ะขอคืนไมค์ให้ เอ็ม จี ค่ะขอบคุณมากค่ะ